ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่น้องมาจากสนมนะคะ มากับลูกสาว น้องดวงดีเคยจับให้โชคนะคะเคยจับให้โชคเคยถูกงวดนี้นะคะจับลูกปิงปองก็ได้49ใช่ไหม
694
694 694ค่ะ ได้694นะคะจับปิงปองได้694ค่ะ โอ้ทำไมมา6494กันค่ะหยิบจับลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะเป็นแนวทางนะคะได้เป็นแนวทางแล้วหยิบจับลอตเตอรี่ค่ะ ค่ะแนวทางรัฐบาลนะคะ ขอให้ท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆถูกรางวัลใหญ่เงินแสนเงินล้านนะคะ694ค่ะมาจาก สนมนะคะบ้านอะไรบ้านนาดี สนมนะคะหยิบจับลอตเตอรี่ไปแล้วค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่แล้วค่ะ เสี่ยงโชคหยิบจับลอตเตอรี่แล้วนะคะ694ค่ะ